สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together
อาเซียน Together
ผ่านมาแล้วนะครับแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็ต้องบอกว่าเรามีนัดกันนะครับหลังการ์ตูนที่นี่โมเดิร์นไนน์ทีวีกับพวกเราทั้งสี่คน หลายๆ ครั้งที่เราจะมีผลแพ้ชนะจารึกเอาไว้ที่นี่
ถูกต้องครับหัวหน้า
หลังจากที่ผมเนี่ย ได้ถูกพี่แพรช่วงชิงชัยชนะมาหลายสัปดาห์
เอกจันหนุดเขี้ยว
วันนี้เนี่ย ผมจะไม่ยอมให้พี่แพร มาเอาชัยชนะของผมไปอีกแล้ว และผมจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนหน้าไหน
โอ้โหโหเล่นโหด
มาเอาชัยชนะไปจากสีแดงของผมอีกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หญิงอยากจะบอกว่า การที่หญิงทำไป การที่หญิงได้ชัยชนะ
หนักแล้วหนักแล้ว
เออนะ
หญิงหญิงหญิง วันนี้ใส่ชุดเนตรนารีเหรอ
กำลังเป็นหญิงอยู่
อ๋อ
อ่าต่อต่อต่อ
อ่ะต่อ
โอ้โห
หญิงพูดเลย พี่พจมานครับ พี่พจมาน ชายกลางทำไมอะครับ เราจะมาทะเลาะกันทำไมครับผม
น้อย
นะ
ไอ้นี่คือผมเนี่ยทนฟังมาตั้งนานแล้วนะทั้งสองคนนะครับหยุดเล่นละครกันดีกว่านะครับ
เอาไปเคลียร์
พูดอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอาไปเคลียร์หลังจาก
มึงอยากคือกัน
เออ
ทั้งสองคนครับผมไม่แคร์เลยนะครับว่าทางฝ่ายไหนเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะหรือว่าเป็นฝ่ายแพ้
เพราะ
เพราะอะไรครับ
แต่ผมต้องการคือว่าทั้งสองโรงเรียนต้องได้ความรู้กลับบ้านไปจะดีกว่า
หนูหนูเดี๋ยว
หล่อมาก
แค่นี้พอ
พี่โมโหใครคะ
โมโหใครเหรอ
เออ
จบเทปนี้นะฮะแสบคอครับผม
คืออย่างงี้สองคนเนี่ยดราม่าแปลว่าวันนี้เนี่ยจะต้องเข้ากับเรื่องของละคร
โยงเข้าเรื่องเลยฮะ
เออ
พูดถูกเลยนะครับผมคุณอาร์มฮะ
ยังไง ครับ
ผมได้พานักร้องเพลงประกอบละครมาด้วยครับผม
โอ้โห
ทั้งสองท่านนะครับดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่ะ
ครับ
ผมไม่รอช้ากันเลยนะครับผมท่านแรกครับผมคุณอัดยศเดย์และคุณทีเจสเตอร์ครับผม
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละโฉมหน้าตัวจริงเลยของศิลปิน
อ๋อ
เจ็บแค่ไหนก็ยังรัก
อยู่อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อ่ะเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่เพลงนี้ผมร้องได้ครับผม
อ่า ร้องครับ
พี่ปักร้องครับร้องครับ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใด ฉันทำ
คนละคนละโอเคครับ
เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่
อ่าคุณอัดยศเดย์
ก็ยังรักอยู่
อ่
ครับพี่ครับ
อื
า
ม
แล้วก็คุณทีเจสเตอร์
ทีเจสเตอร์นี่
ครับผม
เจ้าของเพลง Kiss the
ดัง มาก
อ่า
One
ใช่
ครับผม
ช่วงนี้ก็เพิ่ง in love กันไป
ครับ
อ่าแล้วก็เห็นบอกจะมีข่าวดงข่าวดี
อ่า
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ภรรยาท้องได้ห้าเดือนแล้วครับ
อ๋อยินดีด้วยครับ
ห้าเดือนแล้ว
ครับผมขอบคุณ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
คือจะบอกว่าตั้งแต่แต่งงานไปเพลงจะ
มากครับ
in love ตลอด
อืม
ครับ
เออเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ก็จริงๆแล้วสไตล์ของ Jetset'er ก็เป็นแนวโรแมนติกมาตลอดอยู่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ก็เลยพอดีก็เข้ากับช่วงนี้พอดีด้วย
อ่ะทีเองเดินทางบ่อย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อาเซียนไปไหนมาแล้วบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เคยไปเลยนะ
จริงหรือเปล่า
เพราะว่าเราเรายังมีไปฉลับฉลับใกล้ๆครับเช่นจังหวัดในในในประเทศไทยนี่แหละที่ใกล้กับเอ่อชายแดนใช
อ่ะ คือข้ามไปได้ อาจจะมีแวบๆไป
่ มีแวบๆไปบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ไม่ได้ไปเต็มตัว อ๋อแต่อ่านมาเยอะนะ
ครับผม เห็นอ่านมาแล้วเห็นพอสมควรครับ
นี่
อ่า
อืม
อัดแล้วครับ
น้องๆฟังไว้น้องๆ
อ่าเคยก็เคยไปมาเลเซียครับแล้วก็ไปที่ลาว
มาเล อ่า
อ่าใช่
ถนัดเลยนะ
ก็พอได้พี่พอได้ต้อง
นี่คนนี้คนนี้ไปทุกที่
ไปทุกที่ครับ
ไป
ครับผมมีครอบครัวอยู่ทุกจังหวัดทุกประเทศด้วย
ผม ใช่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงครับผมอาพูดอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
เพลงใหม่ของผมนะครับผมก็
ชื่อเพลงนะครับ
ฝากกันด้วยนะครับผม
ค่ะ
รักเธอคนเดียวครับผม
คือ
ตอนนี้นะฮะสามารถจะดาวน์โหลดได้แล้วครับผม
ค่ะ
กดดอกจันแล้วก็เผาเลยครับผม
ครับเดี๋ยวให้ทั้งสองคนประจำที่พร้อมกับพี่ตั๊กด้วยครับ
เชิญเลยครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่
อัด ได้ครับ
ผมเป็นแฟนนะเป็นแฟนเพลงของพี่ทั้งสองคนเลยรอติดตาม
แต่ที่แน่ตอนนี้เมื่อกี้เห็นสองฝ่ายดราม่ากันฝ่ายนี้ก็จะชนะให้ได้ฝ่ายนี้ก็ยังไม่ยอมสักที
อืม
อยากรู้ว่าวันนี้ทั้งสองโรงเรียนมีใครมาบ้าง
ได้ครับผมครับอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราดราม่ากันตอนแรกเนี่ยเราดราม่ากันเล่นๆทำไม
อ๋อแต่ว่าถ้าคุณจะเปิดตัวคุณเปิดตัว
ทำไม
character คุณเลย
เป็นเป็น character เหรอ
อ่ะ
เออ
อ่าได้เลยครับ <coughs> แล้ววันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสีแดงจากโรงเรียนวัดบวรมงคล เย้ คือ ของผมอ่ะเป็นแบบว่าเป็น
เออ
character แบบว่านักสู้ธรรมดาไง
เออ
ผมอยากจะดูทีมสีน้ำเงินเขาเปิดตัวแบบ character ที่เขาเล่นใหญ่เหมือนตอนแรกอ่ะอ่า
เออ
โรงเรียนของหญิงนั้นมาจากโรงเรียนราชนิยมค่ะ หญิงเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ไม่ร้องไห้เหรอไม่ร้องไห้เหรอ
นั่นเป็นแบบโหมดเศร้าไงคะแต่อันเนี้ยเป็นโหมดที่แบบ
อ๋อหมดเศร้าหมดเศร้า
โอ้โห
ราชนิยมค่ะ
อ่ะเชื่อแล้วเชื่อแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาวัดกันดีกว่าว่าทั้งสองทีม
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรครับอ้าวประจำที่คร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ และเช่นเคยครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียนโดยตรงครับวันนี้ได้นักการทูตชำนาญการกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศครับดรสุวิทย์มังคละครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ข้อแรกของเราพาไปดูกันที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
พุทธศาสนิกชนชาวเมียนมายังเคร่งครัดและยึดมั่นในพระธรรมคำสอนอย่างเหนียวแน่น เชื่อกันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องเดินทางไปสักการะห้ามหาบูชาสถานในประเทศให้ได้
สะเดาะเคราะห์ให้น้องหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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  อะไรครับผม